เดี๋ยว
ตอนพอล้างจานมา
ไป
อันใดก่อนได้หลังปะเนี่ย
แต่ตอมก็ล้างท่อไหลนะไหลน้ำนะก็ว่าไปนะ
มันได้ล่ะ เติมน้ำก่อน
เอาอันนี้
หาเด้อนะ
อันนั้น
รูปอ่ะ โอ้ แม่ให้ล้างประจำเลยมันนะ ไม่ขอความเดียวนี่เอาปะนะนี่ใช่ปะนะ อุ้ยลาทิ้งนี่มันบ่ที่ใส่เส้นอาหารนี่
เมนเมนเมน
ไม่ใช่อันนี้
อันนั้นแหละลูกอันสีฟ้าฟ้า
นี่เวลาแต่มันจะหยดใส่เราไง
เศษอาหารใส่สีฟ้าฟ้า
อ ย่าไปโยนมัน จะโดนเราไว้นี่ก็ได้มั้งจะได้
แล้วค่อยเอามาใส่ในถัง
เอา
ค่อยเอามาใส่ในถังขยะ
เนี่ยทิ้ง
เอออย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวมันจะตันท่อ นี่มันยาวไปปะนะ
บ่ยาวดอก
ยาวไม่ยาวนะ โอ้ระวัง
ไม่ต้องดึงลงมาลูก
วาวมันไม่ค่อยดีอะไร เดี๋ยวเอานี้ออก
เพราะเอาลงข้างล่างสิ
เดี๋ยวนี้ออกก่อน
เทลงข้างล่าง เทลงข้างล่างสิไม่ต้องเทข้างบน
อันนี้มันเกะกะ เอาอ๋อนุ่นตัวสไลด์อยู่นู่นใช่ไหม
อะไรมาบอก
มันต้องมีกระมังนะ
กระมังนิ่มแล้ว
มันจะใช้น้ำเยอะใช่ไหม
พ่อเอาหม้อน่ะ
ฮะ
หม้อน่ะมาลอง
ถุงใช่ไหม มีถุงปะ มีถุง เศษถุงเศษถุง ไหนอ๋อนู่นนู่น เอาแล้วไปไหนล่ะตอมอ๋อนี่เดี๋ยวเข้าเศษอาหารใส่ถุงใช่ไหม โอเคโอเค
ห่วย